สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้มีทั้ง เป็นมีดไซส์ปากกานะคะทุกท่านแล้วก็สาลิกาเนาะนะคะ มีทั้งหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อกวยนะคะสามครูบาอาจารย์เลยในคลิปนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ในสามครูบาอาจารย์เลยนะคะในคลิปนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะก็จะมีสาลิกาเล็กๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ หลายเล่มหน่อยเนาะน้ำก็จะไปไวหน่อย <laughs> ก็จะให้ดูแบบคร่าวๆนะคะทุกท่านถ้าท่านใดสนใจก็ทักทายมานะคะหรือเราจะให้น้ำวิดีโอให้ดูอีกก็ได้นะคะทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะเล็กๆนะคะ สันหนาแล้วก็มีตะกรุดหน้าเงินทองนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านนะคะมีดอยู่ในตะกร้าหมากนะคะ <laughs> ของคนแก่เนาะนะคะก็อาจจะมอมแมมก็แคลกอยู่แถวตะกร้าหมากเขานั่นเองนะคะทุกท่านนะคะ ก็อาจจะมีคราบไข่บางทีเขาสมัยก่อนนี้มีดเล็กๆอย่างนี้นะคะคนแก่พกนะคะทุกท่าน บางครั้งก็จะเอาใส่ตะกร้าหมากเขาไว้เวลาตะกร้าหมากนี้ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ คนแก่ก็จะพกนะคะทุกท่านค่ะ ก็จะส่วนมากถ้ามีดเล็กๆก็อยู่กับผู้หญิงหรือก็ตะกร้าหมากเนาะถ้าเป็นมีดใหญ่ๆก็สมัยก่อนก็จะเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายแล้วก็มีดควานช้างมีดสำหรับพกพานะคะ อันนี้ด้ามงาฝักงานะคะงาขนายทุกท่านค่ะ ก็จะสงสัยตรงนี้ทำไมดำๆนะคะไฟไหม้นะคะไฟไหม้บ้านเขานะคะทุกท่านนะคะไฟไหม้บ้านเขานะคะเขาออกมาได้ก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกท่านนะคะ แหมสวยงามมากๆเลยเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะตรงนี้เป็นนาคนะคะ แหมนี่เป็นเงินนะคะทุกท่านนะคะแหมเป็นเงินนะคะ แหมเป็นเงินนี่แหม79นะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆคือตรงนี้ไฟไหม้บ้านเขาเขาเอาออกมาได้นะคะทุกท่านเลยค่ะเขาเอาวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะเอาออกมาได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกท่านก็อาจจะดำๆแต่เป็นงาขนายนะคะงาตัวเมียนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็นงาช้างแต่ค่ะด้ามงาฝักงาเป็นงาช้างงาตัวเมียคือเขาก็เรียกว่างาขนายเนาะนะคะ แต่บางเล่มก็จะเป็นงาตัวผู้นะคะทุกท่านนะคะ มันจะเป็นงาไทยกับงาแอฟริกานะคะทุกท่านนะคะ อันนี้เสมาใบโพเต็มใบนะคะทุกท่านนะคะร่องเลือดนะคะ กระดูกงูกระหนกดอกไม้นะคะทุกท่านนะคะมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดไซส์ปากกาเนาะนะคะ เป็นมีดไซส์ปากกานะคะ ตรงนี้ก็ขยับได้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะแล้วเราเอาไปฝั่งไหนก็ได้นะคะก็จะเป็นที่เสียบปากกาที่เขาเรียกว่ามีดปากกานะคะทุกท่านนะคะ ก็จะออกมาแบบสวยงามอีกแบบนึงเนาะนะคะ แหม79นะคะทุกท่านสวยงามมากๆแต่ว่า ตกแค่ว่า ไฟไหม้ ไฟไหม้ก็จะว่าเอ๊ะแปลกทำไมไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านเขานะคะ ทุกท่านคนแก่สมัยก่อนก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นแฝกนะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ เป็นหญ้าคาเขาสมัยก่อนเนาะเป็นสังกะสีนะคะ ก็จะเก็บไว้บนหิ้งพระตอนนี้ก็ เวลาไฟไหม้ป่ามานี้หรือว่าเขากลัวมากๆเลยนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนก็อยู่กับป่าดงดิบเนาะแล้วก็เวลาหน้าแล้งเนี่ยค่ะ ไฟไหม้ นะคะเขาก็จะมีไม่เหมือนทุกวันนี้ค่ะ บ้านหญ้าแฝก บ้านสังกะสีบ้านไม้นะคะ ทุกท่านอันนี้ก็เป็นมีด สาริกาหลวงพ่อลุ่งนะ ขออภัยค่ะหลวงพ่อกล้วยนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้ามงานะคะด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาคนะคะ นาคเงินทองเนาะนี่ค่ะ ก็จะเป็น เขาแกะสลักเป็น ดอกจำปีนะคะ ทุกท่าน สมัยก่อนก็จะมีออกมาเป็นรุ่นๆเนาะนะคะ ก็จะมีเห็นมีส่วนน้อยนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านนะคะเป็นด้ามงาฝักไม้ตรงนี้เขาก็จะรัดไว้นะคะ เขาทำเป็นทรงดอกจำปีเนาะนะคะ ด้ามทำเป็นทรงดอกจำปีนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นาคเมตตานะคะ ทุกท่านนะคะ คนเมตตาคนรักคนเมตตา มีอำนาจมีบารมีนะคะ ทุกท่านเวลาเราพกพาไปไหนมาไหนเนาะสะดวกสบายใส่กระเป๋านะคะ ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านบางคนก็จะเอาไปทำใส่ล็อกเก็ตขึ้นคอเนาะนะคะ เอาไปใส่ล็อกเก็ตขึ้นคอได้เลยนะคะ ทุกท่านนะคะ บางคนก็จะ ให้ลูกให้หลานนะคะ เวลาขับรถหรือไว้หน้ารถนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะเล่มนี้ค่ะหลวงพ่อกวยด้ามลมฝักก็4 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นด้ามเข่าเก้งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นด้ามเข่าเก้งนะคะ รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนก็จะพับแบบนี้นะคะ ไม้ก็ เก่าแก่เนาะก็จะแตกร้าวเป็นธรรมดานะคะเป็นด้ามเข่าเก้งนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ยุคต้นๆเลยนะคะ เป็นเหล็กดำนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นเหล็กดำเนี่ยลงพระคาถาอาคมนะคะ เป็นตอกพระคาถาเนาะนะคะ ตอกพระคาถานะคะ เป็นเหล็กดำนะคะ ยุคต้นๆนี่คือเหล็กดำนั่งหลังมา ก็จะเป็นเลสนะคะ ทุกท่านเป็นเหล็กขาวก็มีเป็นเลสก็มีนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ วัดหนองศรีนวลเนาะนครสวรรค์เหมือนกันนะคะ อยู่ไม่ไกลจากหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ วัดของท่านนะคะ หวายตรงนี้หลุดนะคะ ทุกท่านนะคะหวายตรงนี้หลุดชำรุดเนาะนะคะ นะคะ ก็จะเป็น เล็กๆนะคะ เป็นมีดจะเป็นไซส์ปากกานะคะจะเป็นไซส์ปากกา4 นิ้ว 5 นิ้วนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพานะคะ อันนี้ก็จะฝังตะกรุดหน้าเงินทองนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆนะคะ ไม้ก็จะยุบตัวผุพังหวายก็ ชำรุดไปอันนึงแล้วค่ะ ทุกท่านนะคะชำรุดไปอันนึงเนาะนะคะ ตรงนี้หลุดนะคะ ก็จะเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าเดินทางใส่กระเป๋าเป้นะคะ หรือบางคนเอาไปใส่ล็อกเก็ตนะคะ เอาไปใส่เล็กๆนะคะ สาลิกาเอาขึ้นคอนะคะ ทุกท่านนะคะ ทุกวันนี้ เขา ไม่ใส่พระนะคะ เขาก็จะเอามีดเนาะนะคะ เอาสาลิกาเล็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะ วัตถุมงคลเครื่องรางนะคะ เขาก็จะพกไปไหนมาไหนนะคะ บางคนก็จะขึ้นป่าขึ้นเขา หรือว่าเราเดินทาง หรือว่าไปนอนบังกะโลนอนแคมป์นะคะ ไปนอนต่างที่ต่างถิ่นเนาะนะคะ ก็จะมีสิ่งที่ไม่ดีเนาะทุกวันนี้อุบัติเหตุก็เยอะนะคะ ผีสางนางไม้หรือว่าผีเปรตผีพายผีเร่ร่อนนะคะ วิญญาณโอ้ อันนี้น้ำ ไม่ได้บอกเนาะว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดไซส์ปากกานะคะ ทุกท่านนะคะ เสมาใบโพนะคะ เสมาใบโพกับทุกท่านนะคะ มีร่องเลือดมีกระดูกงูกระหนกดอกไม้นะคะนี่ค่ะ ความเก่าของเขาค่ะ เก่าเดิมๆนะคะข้างนะคะ อันนี้ก็พับเอานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านนะคะอลูมิเนียมนะคะ เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่เนาะเป็นไซส์ปากกานั่นเองนะคะ ทุกท่าน เป็นไซส์ปากกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทรงนี้เป็น อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งไซส์ปากกาเช่นกันนะคะก็รัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นด้ามเขาเก้งนะคะ ทุกท่านนะคะด้ามเขาเก้งเนาะนะคะ สมัยก่อนก็ยังเป็นป่าดงดิบก็จะมีทั้งเขาเก้งเขากวางเนาะนะคะ เขาเก้งเขากวางนะคะ หาง่ายทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะคะ อนุรักษ์นะคะ ป่าไม้เข้าไปอนุรักษ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะทำออกมาแบบสัตว์มีดหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ทำตรงนี้เป็นเหล็กนะคะ เหล็กหนาด้วยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นเหล็กหนาเนาะนะคะ ทำออกมาแบบลวดลายสวยงามแต่สัตว์มีดหนามากๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สัตว์มีดเขาหนามากๆนะคะ ด้ามเขาเก้งนะคะ สวยงามนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ หรือว่าสะดวกโทรคุยกับน้ำโดยตรงได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ